สวัสดีครับ Farr PitStop ครับ วันนี้ผมอยู่ใน Honda Jazz GK ครับของบอสนะฮะเป็น Jazz GK Set Turbo นะครับ ผมเคยไปรีวิวไว้แล้วนะครับสำหรับรถบอสนะครับ ไปกดดูด้านบนได้เลยนะฮะ วันนี้บอสอะเอารถมาทิ้งไว้กับผมที่บ้าน ก็ขับรถผมไปทำงานนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอารถบอสอะไปจูนเก็บที่สนามพีระ ก็คือพอดีว่าวันนี้มีแข่งงานโตโย รถคันนี้ได้ให้เบนซ์ Racing Studio ที่มี dyno นะฮะที่ระยองนะครับ ก็ผมก็เคยไปรีวิวที่อู่เบนซ์มาแล้ว กดดูด้านบนได้เหมือนกันนะฮะ จะไปให้เบนซ์จูนเก็บนิดนึง มันมีอาการลิ้นปีกผีเสื้อนะ มันมีกล่องหลอกลิ้นด้วยสำหรับรถคันนี้นะฮะ พอรถเซตเทอร์โบมา มันเหมือนมีอาการว่าลิ้นเนี่ย เวลาเราเหยียบที่ความเร็วปกติสัก สามพัน รอบอะลิ้นมันมีอาการกระดิกขึ้นกระดิกลงกระดิกขึ้นกระดิกลง มันเดินไม่ค่อยเรียบนะครับ แล้วก็กล่องตัดอยู่ที่ เจ็ดพัน ซึ่งบอสบอกว่าก่อนหน้านี้ตัดอยู่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย แล้วก็มีเรื่องความเร็วตีนปลายที่ก่อนหน้านี้วิ่งเกิน สองร้อย ประมาณได้อยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ แต่ว่าตอนนี้บอสบอกว่ามันได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ก็เดี๋ยวจะให้เบนซ์ลองเขี่ยๆดูว่ามันจะทำอะไรยังไงได้บ้างนะ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะฮะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง รวมถึงไม่รู้ว่าคงต้องจูนถนนนะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเบนซ์จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรท่าไหนยังไง ถ้าได้นั่งไปด้วยก็เดี๋ยวจะถ่ายไปด้วยแล้วกันเนาะ ไป คันนี้กล่องอะไรเบนซ์
อ๋อ อี ซี ยู ครับ เทคโฟ
อ่ะอย่างวันนี้เราเรียกเขาเรียกว่าเก็บนะ เก็บงาน
ครับเก็บงานเก็บ
เก็บเก็บรายละเอียด
เก็บช่วงใช้งาน
อ่า โอเค หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วบอสมันเอามาให้เบนซ์จูน อ่า นี่ก็
แล้วก็ไปให้เหมือนกับว่าเก็บข้อมูลคนขับเรามาเก็บให้อีกทีหนึ่ง
อืม อ่า โอเค
เพราะตอนจูไดโน่มันจะเอาง่ายคันเร่งแต่ละคนมัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ตอนจูน dyno มันก็เท่ากับว่าเอาแต่สุดอะถูกป่ะ
ใช่ใช่ครับ
มันมัน มันแวบอย่างเดียว
ช่วงใช้งานมันก็จะไม่ไม่ดี
อ่า อ่า อันนี้เราก็มาเก็บช่วงใช้งานนะฮะ
นึกนึกภาพไหมพี่ว่าสมมติว่าลิ้นกล่องเดิมมันสั่งไปเท่าเนี้ย
อืม
เราจะไปยกให้มันอีกนิดนึงให้รอบมันขึ้นมาอีกหน่อยนึงอ่ะ
อ่า
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ใช่เราต้องมาแบบมาดันไฟให้ไฟแก่หน่อยแล้วก็ลดน้ำมันหรือเพิ่มน้ำมันให้มันรอบเครื่องมันขึ้นมาอีกนิด
อ๋อให้มันหึ่งขึ้นมาเองอ่าอ่า
ใช่ใช่ มันก็เลยค่อนข้างเก็บให้เนียนลำบากกว่ากล่องฝรั่ง
อืม
แต่กล่องฝรั่งผมเก็บเป็นหนวดไปอาทิตย์เลยพี่จอดไปเลย
เอาเหรอ
เช้ามาสตาร์ทเอาแบบ
อ่า
สตาร์ทติดชึ่งอ่ะสิบห้าผมนี่คือสตาร์ทติดชึ่งอะนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ไม่ต้องมาชึ่ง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 เลย
อ๋อก็คือเครื่องเย็นเราลองได้ไหมเครื่องเย็นเครื่องร้อนอะไรของเราไปเรื่อย
ใช่ แต่เครื่องเย็นอ่ะวันหนึ่งมันได้ครั้งเดียว
อ่า อ่าใช่เออเนาะ
มันไม่มีโอกาสนั้นน่ะคือต้องเช้าสตาร์ทอ่ะให้มันติดชึ่งให้ได้อ่ะ
เออเออ อืม อืมเออว่ะจริงว่ะ
เพราะมันมีตารางชดเชยน้ำมันได้ตรงนั้นอ่ะ
อืม
แต่ถ้าลูกค้าที่แบบไม่ได้ทิ้งรถไว้มันก็จะไม่ได้เก็บช่วงนั้นก็จะมีปัญหา
อ่า แล้วอย่างถ้าเป็นพวกเอฟคอนนะ
เหมือนกันพี่
อ๋อเหมือนกันฮะ เหมือนนี่เหมือนฝรั่งหรือเหมือนเหมือนไทยเหมือนฝรั่งอ๋อโอเค
เหมือนฝรั่งพี่ เอฟคอนเวลาคนจะชอบเจอปัญหาว่าสมมุติว่าสตาร์ทยากมันเหมือนกับว่าน้ำมันนะตอนที่ฉีดครั้งแรกเนี่ยในกล่องอะมันมีแล้วส่วนหนึ่ง
อืม
แต่กล่องมันเป็นไฟล์ standard ว่าเฮ้ย เอส อาร์ เครื่องนี้หัวฉีดเดิม
อ่า อ่า
มันต้องชดเชยเท่านี้แต่พอเราเปลี่ยนหัวฉีดปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
คือเราก็จะไม่ได้ไปแก้ตรงนี้
อ๋อ
ฉะนั้นมันจ่ายน้ำมันเท่าเดิมเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมแต่หัวฉีดเราโตขึ้นมันก็น้ำมันมันก็
อืม อ่า ท่วม
ท่วม
อืม
ท่วมก็สตาร์ทติดยาก
อืมอืม
มันจะเป็นเฉพาะเครื่องบางตระกูลซึ่งมันขึ้นอยู่กับนิสัยเครื่องอย่างพวกเจอย่างพวกอาจจะไม่เป็น
อืม แต่แต่รถพี่ไม่เป็นนะ หรือ
ตัวพี่เป็นก็เก็บแล้วไง
เอาเหรออ๋อ
มันมีโอกาสที่ไม่ได้เก็บ
อ๋อ
เหมือนกับว่าพอรถใช้งานอ่ะเรื่องพวกนี้สำคัญ
อืมอืมอืมใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นรถแข่งมันไม่ได้มองไงพี่
เออเออแต่ก็อีกอ่ะแต่เรื่องจริงนะแบตอ่อนหน่อยเดียวแม่งตามไม่ติด
อืม ใช่พี่
เออแต่ไอแบตลูกเดียวกันเนี่ยยกไปใส่อีกคันอ่ะติด
ไม่เกี่ยวหรอกรถพี่เป็นที่รถพี่เปล่าใส่กงใส่กาวไม่พอบอดี้อะไรเงี้ย
เหรอ ไม่รู้งั้นก็ พอพอไอแบตลูกเนี้ยนะอยู่กับสองร้อย
อ่า
ไม่ติดพี่ยกไปใส่โดเรมอนติดเอาแบตโดเรมอนมาใส่สองร้อยตึ้งติดเลย
กาวพี่เพราะถ้าเทียบกันแล้วอะกำลังกำลังเครื่องนะ
เหรอ อืมอืม
เอส อาร์ มันน้อยอยู่แล้วถ้าเทียบกับสองเทียบกับโดเรมอนหรือเปล่า
อ่า ไม่รู้งั้นโดเรมอนก็เทอร์โบนะ
เออกำลังสมมติว่าแต่กำลังเนี่ยพี่กำลังเครื่อง
อืม เอาเหรออ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องรถก็สามร้อยเครื่องรถแข่งอะ
เออแต่พูดถึงเรื่องกาวก็อาจจะมีผลว่าเพราะเวลาเปิดไฟเลี้ยวมัน
ใช่พี่กาวอาจจะไม่พอ
ในรถมัน มันกระวิบกระวิบด้วยอะ
มันมันใช้งานได้แต่มันอาจจะไม่พอ
อ๋อ
อืม
กาวหมายถึงกาวที่ที่
ขั้วลบพี่
ที่ขั้วลบที่แบตเลยนะ
ใช่ที่แบต
พอเราย้ายไปข้างหลังถูกป่ะ
ใช่ใช่บางทีย้ายไปข้างหลังป่ะเราลง body
อ่า
แล้วก็พี่ก็มาจำข้างหน้าที่หน้ารถเข้าเครื่อง
เออ อ่า
ไอไอแค่ไอแค่ระหว่างทางตรงเนี้ยตรงคัสซีอ่ะถ้า body พี่สมมติว่าข้างในมีสนิมมีน้ำมีนู่นมีนี่มันก็เป็นมันก็เกิด
อืม อืมอ่าอ่าอ่าอ๋อกาวมันก็ไม่ดีละ
เกิดความต้านทานหมดเลยกาวมันก็ไม่ดี
เราแก้ไขเบื้องต้นได้ไงนอกจากนอกถ้าหรือว่าต้องวายใหม่อย่างเดียวต้องเส้นใหม่อ่ะ
ไม่ต้องวายพี่ก็ทำเส้นใหม่
เพิ่มแม่งเข้าไป
ถ้าใกล้สุดก็คือตูดเกียร์
อ่าอ๋อ
เอากาวที่แบตอะลงตูดเกียร์เลย
อืมก็ยิงเหมือนยิงไปอีกเส้นหนึ่ง
เส้นเส้นหนึ่งแต่ว่าไม่ต้องใหญ่มากแล้วอาจจะแค่เล็กกว่านิ้วก้อยอีก
อ่า อืม อ่าอ่าอ่าอ๋อโอเค
อืม แค่เพื่อเลี้ยงเครื่อง
อืม
เพราะสุดท้ายอ่ะไฟที่เลี้ยงกล่องอะไรทุกอย่างอ่ะที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์มันอยู่ที่เครื่อง
อืม อ่าเออใช่นะ เออพอพอเบนพูดถึงกาว
ไม่ต้อง อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
น่าจะจริงเพราะว่าเพราะว่าเหยียบวงเหยียบเบรกอะมองหน้าป่งหน้าปัดมันเห็นเลยว่ามันมันมันนิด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 อืม
มันจะวิบวิบวิบใช่ ซึ่งเครื่องแบตส่วนใหญ่พอย้ายไปข้างหลังเนี่ยคนจะไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้รถมีกาวก็จบ
อืม อืม
แต่ว่าไอ้ที่อยู่ข้างหลังอะที่เจาะไว้อะดีแค่ไหนขูดสีไหม
ใช่ใช่ อืม อืม อ่า
หน้าสัมผัสเต็มไหม
เอออ่า
มันจะเหลือแค่หัวน็อตแค่นิดเดียวเองก็ได้
นิดเดียวอ่าใช่ใช่
ถึงพี่จะมีกาวข้างหน้ามาลงเครื่องสักห้าเส้นแต่หัวทางมันมีแค่
นิดเดียวมันน้อยเออเออ
นิดเดียว เฮ้ยตัวนี้สำคัญพี่
อืมเอาใส่เครื่องเสียงได้ปะ
ได้พี่
เหรอใส่เครื่องเสียงดีๆมีเหลืออยู่เยอะไง
เครื่องเสียงก็ได้ แต่เครื่องเสียงก็ได้พี่แต่ว่าสายเครื่องเสียงอ่ะมันจะเส้นฝอย
เออ อ่า
ผมจำไม่ได้อะเคยเคยเคยอ่านอยู่ว่าเส้นเส้นฝอยกับเส้นแข็งเส้นฝอยจ่ายโวลต์ดี
อืม อืมแต่กระอ๋อกระแสไม่ดีอ่า
แต่แอมป์น้อยแต่น้อยอ่าแต่ถ้าสายไฟแข็งเนี่ยกระแสดี
อ่าแต่โวลต์ความต้านทานสูงกว่า
แต่โวลต์ อ๋อเขาได้ถูกกว่าใช่
อ่า โอเค
เหมือนเราเล่นมอเตอร์ไฟฟ้ารถ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
รถมอเตอร์ไฟฟ้าสายทาน
ใช่
สายไฟเราต้องเลือกอ่ะ
เอออ่า
อืมเราต้องเอาแอมป์ไปเยอะอะ
ใช่เอาเราเราเราเน้นเราเน้นใช่
จ่ายแอมป์ดีๆอ่ะ โวลต์ไม่เป็นไรเพราะมันดันได้
ใช่ใช่โวลต์มันดันได้อยู่แล้วเออโอเค
เออ ซึ่งสายไฟรถยนต์ก็เหมือนกันพี่
อืม
สายไฟที่อยู่ในเครื่องยนต์ก็เหมือนกันตัวไหนที่มันใช้แอมป์มาเยอะเราก็ต้องเลือก
อืม อืมนี่ก็เป็นหลักสูตรง่ายๆนะแต่บางบางคนมองข้ามอย่างพี่เป็นต้น อืม
ก็สายไฟ
ใช่ก็มองข้ามไงคือไปคิดดูแบตเบิดอะไรเออไว้
คือถ้าพี่ไลฟ์หรือสายไฟรถเดิมๆนะพี่ลองเอาเส้นที่เป็นไฟบวกมาแกะกับไอ้เส้นที่ไฟสัญญาณมาแกะ
เออ อ่า อ่า อ่าอ่า
ทำไมมันต้องเปลี่ยนความหนาเส้นลวดสายไฟ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
มันไม่เท่านะ
ที่ที่ร้านพี่พี่มีพี่มีพวกซากสายไฟรถเบนซ์อยู่ทุกวันนี้ตัดเอามาใช้กับโมอไซค์ตลอดเวลาไปซ่อมเออเออ
เออ มันจะไม่เหมือนกันแต่ละสีอะความหนาของสายไฟหรือว่าความละเอียดไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ความแข็งก็ไม่เหมือน
ใช่
ไอ้บางอันดูแม่งเท่ากันอ่ะแม่งงอได้แบบ
ใช่ใช่ นี่ในกรณีในกรณีที่ว่าเราเราไม่รู้ว่ามันคือสายอะไรแต่ถ้าพี่รู้พี่ก็จะบอกว่าไอ้สายเส้นแข็งก็จะเป็นสายไฟเมนละ
อ่อนๆเลยอันนั้นมันแข็ง อ่า อ๋อ
ไฟเลี้ยงคอยนู่นนี่นั่นสายแม่งจะเส้นใหญ่ทองแดงเส้นใหญ่กว่าสายสัญญาณก็จะเป็นฝอยละเอียด
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม อืม
อะไร
อืม
เอาละพี่พี่มา
อ่ะเสร็จแล้วเหรออ่าโอ้ดูเด็กเกิน
พี่มาขับ คนเคยขับห้าร้อยม้ามาขับร้อยแปดสิบม้า
มันก็ขับได้แหละแต่มี
อ๋อปกติกูขับแปดสิบม้าเองอยู่บ้าน
เออ กูเมื่อก่อนกูขับยาริสพันสองด้วยซ้ำเอ๊ะพี่คิดไปเองป่าวะ
ไปพี่
เหมือนเหมือนมันขับง่ายขึ้น
ไหนยัง อืมผมเอาเทคออก
มัน ตอนแรกมันเหมือนแบบมัน
อ๋อไม่คิดพี่ผมผมเบาเขาเรียกว่าไงเบาคันเร่งที่เท้าเหมือนคันเร่งไฟฟ้าให้มันให้มันต่ำลง
อะไร อ๋อตอนแรกมันเหมือนมันไวไหม
เพราะเรา ใช่ใช่มันไวแล้วมันเท้าเรามันจะเด้าเอง
อ๋อ เออเออเออ
แล้วก็อีกอย่างเหมือนว่ารถเทอร์โบมันมีกำลังอยู่แล้ว
อืม
มันไม่เหมือนรถ เอ็น เอ รถ เอ็น เอ เราพยายามแบบเปิดลิ้นเยอะๆให้ลมมันเข้าๆแต่รถเทอร์โบอ่ะพี่เหยียบมันก็มีลมเข้ามารอแหละมันก็อาจจะไม่ต้องไม่ต้องไปกดลิ้นเยอะ
อืม อ่าอ่า ใช่เพราะเมื่อกี้วิ่งลอยๆอยู่อะอยู่ๆเหมือนมันแบบมันจะบูทอะ
อืม
แต่เราโดยโดยที่เราคันเร่งเหมือนเดิมนะ
แต่จังหวะที่พี่ จังหวะที่พี่ boost อาจจะเป็นเทคมันเปิดเร็วไป
อ๋อ
เพราะเทคเปิดตั้งแต่สองพันสองพันสาม
อ่าอ่า
ยังไงก็เปิดอ่ะพี่ขับยังไงก็เปิดแล้วถ้ารถลอยลำอยู่ห้าเกียร์ห้ารอบสองพันสามสองพันห้าอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า
พอเราแตะไปมันยังไม่เปิดแต่พอเรากดคันเร่งปุ๊บมันเปิด
อืม เออนี่แม่งออกนิ่มๆได้โอ้เดี๋ยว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  มันติดคลัตช์ใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่
มาติดพุงวะเนี่ย
โอ้ติดพี่ มีเวลาสี่สิบนาทีนะพี่
ฮะ
มีเวลาสี่สิบนาที
ทำไมวะ
เอาแบตคอมจะหมด
อ้าวชิบหาย
ขี่ไปจุดแล้วครั้งก็ต้องไปเสียบแบตเขาอยู่เลย เป็น tuner ไม่ค่อยชาร์จแบตครับ กลัวงานเยอะ
อ๋อ
เน้นเน้นเกียร์ลงเกียร์เกียร์กองให้หน่อย
อ่า
คอมแบตหมดพี่
อ๋อจบเลยฮะ
มีเสียงจิ้วๆด้วย
เออ ต้องวิ่งให้มันนิ่งๆอันนี้คือเดี๋ยวเบนจะปรับลิ้นแล้วใช่ไหม
ปรับอยู่แล้วปรับปรับปรับไปแล้วเผื่อไปแล้วพี่
เอาปรับแล้วปรับแล้ว เหมือนมันมีหน่อยๆอยู่อะเบน เบนรู้สึกไหม เนี่ยตอนนี้พี่เหยียบอยู่เท่าเดิมแล้วนะ
อือฮึ
ไม่เท่าแล้วไอ้เหี้ยมาเบรกอยู่หน้ากูนี่แหละ ครับ รู้สึกไหม มันเหมือนรถพี่เหยียบคันเร่งเท่าเดิมแต่มันเหมือนแบบ
อ๋อ
เออ แต่เมื่อกี้ปลดรอบแล้วไง
หมดแล้วพี่
ไอ้ที่เหมือนจะเด้านี่ครับเนอะ
ครับพี่
สองพันก็เอาแล้วพี่
เออ
เนี่ยง่ายเกินไป แล้วทำไมพอยกคันเร่งแล้วมันฮืออยู่วะ หรือมันเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
อ๋อไฟแก่มาอาจจะชอบอย่างนี้ก็ได้ที่ว่าพี่บอกมันตกเลยอ่ะเมื่อกี้ใส่ไฟอ่อนเพื่อให้มันลงกลับมาเร็ว
อ๋อเดี๋ยวพี่จะลองยกยกหน่อย อ๋อเออ เมื่อกี้ตอนพี่ขับมามันหนืดกว่านี้ อะไร ฟี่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 อะไรวะ โอ้ย เหี้ย บีบนิ้วไอ้สัตว์ แม่ง เสียงนี้แม่งแม่งหมีมากเลยว่ะ
ๆถึงท่อ
เออเนี่ยเนาะ
ใช่ มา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 ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูคลิปมากไหมเปล่า เห็นอุโมงค์มันไม่ได้ เนี่ยเหงายืนร้องไห้อยู่ดิกุ้ง
ไหน
เนี่ยยืนร้องไห้น้ำตาเต็มหน้าเลยดิ
รอผมเอาเทคละผมย้ายเทค สองพันกว่าไม่ต้องใช้หรอกมั้งเทคอ่ะ มันจะได้ไปได้จะได้ประหยัดน้ำมัน
เฮ้ยบางทีเทคเทคเปิดเร็วไปพี่ว่ามันก็ขับไม่มันนะเว้ย
ไม่ได้ประหยัดน้ำมัน จริงพี่ถ้าว่าเนี่ยพวกดีสิบห้ารถสนามกับรถบ้านจูนไม่เหมือนกันรถพวกนี้รถสนามต้องเปิดเลยให้แม่งล่อมันเนียนๆ
อืม อ๋อ มันมาเฮาเลยใช่ไหม
แต่ถ้ารถบ้านต้องไปเปิดไกลๆห้าพันห้าหกพันอ่ะพอมันปื๊ดอย่างเงี้ย
อืม อ่ามันไงมัน
มันรู้สึกว่ามันดึงไง
มันมัน อ่าเสน่ห์ของ VTEC จบแล้วนะวันนี้นะ
นี่เขามีนะใน เอ็น แซด เขาติดอ่ะ
ฮะ
สวัสดี VTEC แม่งแดก
เอาละ
VTEC ยับเลยเหี้ยโคตรแรงเลย
เอาละ สวัสดี VTEC อะไอ้เหี้ย
เออ สวัสดี VTEC ครับ
แดก VTEC ยับ
และไอ VTEC ก็
อ่า
สวัสดี วี วี ที ไอเออ
อ๋อโอเคโอเค ไอ้เหี้ย ดูแม่งใส่เบล
เมื่อยคอมากเลย เจ็บคอมากเลยเนี่ย
พี่พี่ลองสตาร์ทหน่อยลองสตาร์ทได้ง่ายๆ
ตาหน่อย งอนแน่นะนะงอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว ต้องดับตัดใหม่ไหมอีกทีไหม
นี่ อ๋อลาย
มันก็มี หรือเป็นแล้วแต่จังหวะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองแต่งดูพี่เพิ่งออนไหมออนไหม
อ่าออนไว้
เป็นจังหวะ
มาถอนหายใจ
แรงดันแรงดัน
ต้องเปิดแอร์ไหม
ได้หมดพี่เปิดได้เลย
ได้หมดอ๋อสดชื่น
ไม่ใช่น้ำมันเราอยู่แล้ว
โอเคแม่งเติมมาให้เต็มถังด้วย
เหรอ
อ่าไม่ผมไม่รู้ว่าต้องยังไงพี่ผมเลยเติมมาให้ไว้ก่อน น่ารักไหม
ลองพี่
ดับ
อีกทีพี่ เริ่มง่ายเริ่มง่าย
อ่ะนะอ่ะนะ
อ้าวเขาต้องมีความรักกันหน่อย
อ่าโอเคโอเค แม่ง
เฮ้ยพี่จะดับทำไมอะโห
อ้าว
เริ่มใหม่อีก พี่เราเข้าใจด้วยว่ากล่องไม่ออนไลน์มันต้อง
กูไม่รู้เรื่อง
แต่ถ้ามีอะไรติดปัญหาเรื่องกล่องอยากจงอยากจูนโทรถามได้ตลอดพี่
จูนอะไร จูนกล่องใช่ไหมไม่ได้จูนอย่างนี้จูน
ก็ นอม จูนกล่องนี่แหละครับ
อืม
ยินดีให้คำปรึกษาไม่จบมาหาพี่แต่พี่จัดให้
อ่า
แน่โหคอนเซปต์
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอซื้อ
อยากจูนเองโทรมา
อ่าอยากรอซื้อ Honda สักคันหนึ่ง
ถ้าเครื่องพังไม่ต้องโทรมานะ จริงพี่ผมเวลาลูกค้าอะไร เด็กๆอะไรโทรมาผมก็บอกหมด เวลาแข่งลงแข่งรถนู่นนี่นั่นติดปัญหาอะไรก็โทรมาเราก็บอกได้
อืม อืม
แต่ก็อยู่ที่ ความเข้าใจหรือว่าจะไม่เข้าใจภาษาเรานั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืมนั่นแหละ
นั่นคือประเด็นมากกว่า
อันนี้คือปิดแอร์แปลว่าให้ดับแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า เออเอออีกทีได้ไหม
เออ อีกแล้วเรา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 อีกรอบ
ได้อีกที เออมัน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 
อีกนิด
อ่ะนี่เหนือ นะเปิดแอร์นะเปิดแอร์เดี๋ยวนายปิดแอร์เราถึงดับ
จะหมดแค่จะมีแค่ว่าแบตหมดละพอ
ฮะ
แบตหมดแล้วพอเลิก เหลืออีก
โอ้ยได้อีกได้อีกแค่เดินเบาแค่เดินเบางองแงงงองแงง
สามสิบหกนาที
Honda Face ไปไหม
เออพี่
Honda Face อ่ะส่วนนงนุชอ่ะ เบนซ์ไปปะ
ไปพี่
อ่าโอเค
จะมีวินาทีบอก
อืม
ตอนที่เราสตาร์ทไปแล้วหนึ่งวิให้จ่ายน้ำมันเท่านี้เท่านี้นี่อะไรลงมา
อ่าอ๋อไล่เลยกี่วิกี่วิจนสิบหกวิน่ะเหรอ
ใช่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 ถ้าตรงนี้ใส่เต็มเลยร้อยหนึ่งก็ยกหมดเลยเวลาสตาร์ท
อ่า อ๋อเวลาสตาร์ทเหมือนกับว่า
มันต้องมีน้ำมันเพิ่มมากกว่าเดิม
มึงมึงจะไม่ติดใช่ไหมเอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีกอย่างนั้นเหรออ๋อ
อืม ใช่ใช่ก็ค่อยๆหาหรือว่าบางทีมัน
อ๋อ ก็เปรียบเทียบ
กลับกันอาจจะท่วมรถไม่ติดก็ต้องลดลด
อ่า อ๋ออ๋อติดลบไปติดลบไปติดลบไปอ๋อ
ใช่ส่วนใหญ่จะไล่ก็ไล่ไล่จาก น้อยก่อนเลย
มันดีตรงติดลบเนอะเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเราแก้อะไรไม่ได้
ใช่พี่ใช่
ถูกป่ะคือแต่ถ้าถ้ามันมันมันจะต้องบวกเรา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 สตาร์ทแล้วเราเหยียบได้ถูกป่ะอ๋อ
มันจะมีปัญหาหัวฉีดโตพี่หัวฉีดใหญ่ ใช่ เพราะกล่องเดิมเอง อี ซี ยู เองถ้าเรา remap ก็จะอยู่ในอยู่คนละช่องอยู่ดี
อ่า
น้ำมันสตาร์ทกับ น้ำมันที่ใช้วิ่งก็จะอยู่คนละที่
อืมอืม
จะเป็นกล่องอะไรก็ตามพี่ทุกโลกมันก็จะแยกกัน มันจะมีชดเชยเรื่องสตาร์ทแต่ว่า
อืม
กล่องเนี่ยแต่ละอันมันจะว่าอันนี้
อืม
ชดเชยจากตารางเดิมหรือว่า
อืม
สร้าง ตารางใหม่
อืม
ก็แยกกันไป
ก็แล้วแต่แล้วซึ่งเรา create สร้างตารางใหม่ก็ด้วยก็ได้ป่ะหรือหรือไม่ได้
มันมีมาให้อยู่แล้วพี่ที่เราจะเข้าไปใช้มันไหมใช่ยังไงมันต้องมีอยู่แหละไม่งั้นรถสตาร์ทไม่ติด
อ๋อมันมัน fix มัน fix มา อ่า อ่า อ่าโอเคทุกกล่อง
เหมือนกับว่ากล่องพี่
กล่องเก่าๆด้วย
กล่องเก่าๆด้วยแต่กล่องเก่าๆอาจจะแบบว่าต้องมีสัญญาณสตาร์ทเข้าไปนะ
อืม อ๋อ
หมายถึงว่าต้องมีเส้นว่าเรากล่องต้องรับรู้ว่าสตาร์ท
เออต้องลากลากลากเส้นหนึ่งเข้ากล่อง
ใช่แต่กล่องใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้สนใจเส้นสตาร์ทแล้วมันสนใจที่ว่าสัญญาณแคงสัญญาณ
อืม
cam เข้าไปมีรอบเครื่อง
อืมอืม
พอหลุดรอบเครื่องห้าร้อยมันก็ตัดโหมดนี้
อืม
ฉะนั้นสมมุติว่าพี่ชดเชยน้ำมันตอนสตาร์ทไว้เยอะ
อืม อืม
พี่อาจจะเคยเจอการว่าพอสตาร์ทปุ๊บเนี่ยพอเครื่องติดแล้วมันยังบุบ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 แล้วค่อยๆเร่งอ่ะ
อ่าอ่าค่อยๆมาค่อยๆมา
แต่ว่าน้ำมันตอนที่สตาร์ทอะมันมันเยอะ
อ๋อ
หรือว่าพอสตาร์ทติดเกินห้าร้อยรอบอะไอ้ตรงเม็ดแรกที่มันไปโดนอะมันดันไปโดนจุดที่น้ำมันเยอะ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันท่วมแล้วก็ค่อยเร่งขึ้นใช่
อ่ามันดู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 ขึ้นมาอ่าอ่า
ทั้งที่มันติดแล้วนะหมายว่ารอบอาจจะต่ำหกเจ็ดร้อยแต่ว่ามันไม่เร่งอาจจะต้องกดคันเร่งทีนึงแล้วก็ปกติอะไร
อ่าอืม อืม อ่าอ่าอ๋อ
อืมแล้วเรื่องพวกนี้ก็ต้องเก็บตอนเครื่องเย็นๆฉะนั้นเออต้องต้องเรียนลูกค้าด้วยว่า
อืมโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องต้องเอารถไปทิ้งอ่ะ อืม
ให้เก็บเรื่องพวกนี้ใช้เวลาไงมันไม่ได้บอกอยู่ดีว่าเครื่องร้อนๆอ่ะมันจะทำได้ก็ได้แค่
อ่าอ่าอ่า อ่า
แค่ตรงที่ร้อนใช่
ประมาณหนึ่งอ่าอ่าได้ที่อุณหภูมินั้นน่ะว่างั้นเถอะอ่า
แต่ตรงที่เย็นเนี่ย ใช่พี่แต่ถ้าตรงที่เย็นมันจะคนละเรื่องเลย
อืม
มันก็แค่ได้คร่าวๆแต่ซึ่งมันจริงมันอาจจะแบบต่างกันอย่างนี้เลย
อ่าอ่าเออจริงเว้ย
เครื่องบางตัวอาจจะต้องการใช้น้ำมันตอนเย็นเนี่ย
อืม
สตาร์ทเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยไล่ไล่ไล่กันมามันก็จะได้อะไร
ใช่ใช่เมื่อก่อนโดเรมอนพี่เซตโบยุคเมื่อก่อนเนี้ย
อืม
ตอนเย็นสตาร์โคตรยากเหมือนกันแต่ตอนหลังมาไปเก็บมาใหม่ก็
อืมได้พี่
ก็ดีดีขึ้นละง่ายขึ้น
ส่วนใหญ่เก็บสตาร์ทเนี่ยแหละพี่
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันเป็นกล่องแบบว่าเป็นกล่องไทยมันก็อิงกับกล่องเดิมเป็นหลักฉะนั้น
อืม
เราต้องทำให้กล่องทั้งสองใบ happy
อืม
เข้าหากัน
อ๋อ
มันไม่ใช่กล่อง stand ล้วนเหมือนกล่องเมืองนอกที่มันไม่มีไม่มีไม่มีกล่องเดิมรถใช่
ไม่มีกล่องหลักเลยอืมอืมอืม
ถ้ากล่อง stand ล้วนก็ยุ่งยากตอนเราทำสายไฟตอนนู่นนี่ตอน set up
อือฮึ
แต่ตอนจูเราสบายกว่าคือแบบอยากทำอะไรก็ทำได้เลยใช่
ก็ได้อ๋อว่าสั่งพัดลมพัดลมอะไรเราหมุนตอนไหนอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยใช่ไหมอ่าอ่าโอเคความรู้เล็กๆน้อยๆกับเบนซ์อาม่า
ได้ได้หมด ใช่ใช่ใช่พี่ แต่อย่าไปบอก tuner เขาเยอะนะ แต่เขาจะบอกน้องน้องน้องรู้น้องไปจูนเองเลย
อ่า
อ่า
อ่าได้ไงได้ไงไม่ดีไม่ดีนะ
อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดี อืม
เราเราบอกกับเขาอย่างนั้นบ้างวะเนี่ย
ฮะ
เราพูดกับลูกค้าอย่างนี้บ้างวะเนี่ยน้องไปจูนเองนะ
อ๋อพูดพูดพูดประจำเลยครับคือพูดพูดเยอะไปหน่อยครับ
นี่ก็ อ่าพูดตาม อ่า
อ๋อแป๊บหนึ่งพี่ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึง
อ่าอ๋อโอเค
พี่อินดี้น้องพี่อินดี้
อ่ามันมันไม่ของแบบนี้มันต้องมันต้องใช้สมาธิ
น้องจะทำหรือจะน้องจะทำหรือน้องจะทำใช่ไหมพี่
อาจจะเย็นจะเดี๋ยวขึ้นซะแล้วเว้ยขึ้นขึ้น <laughs> ไม่ของนี้มันต้องใช้สมาธิถูกไหมเราเราต้องเข้าใจด้วยว่าคนทำมันก็ต้องแบบ
ใช่ใช่บางทีอืม
ใช่มันทำแล้วมันต้องคิดต้องอะไร
ใช่
บางทีพอ
บางทีเขาไม่ได้นั่งเล่นเกมอ่ะเขาเขาหาอะไรบางอย่างที่ทำให้รถเราดี
เออเออ อ่า
เขาทุกคนน่ะคอมพิวเตอร์อยากให้รถมันออกมาดีหมดแหละ
อืม ใช่ใช่
อยากให้ลูกค้า happy มีความสุขใช่ให้วิ่งดีทุกอย่างใช้งานเหมือนรถปกติเลยแต่มันก็ต้องใช้เวลา
อยากให้แรงให้วิ่งดีทุกคนอ่า อืม ใช่
อืม
อ่า
คือบางทีถ้ามันด่วนมากเนี่ยก็นัด
อืมอืมนิดนึง
โทรนัดเลย
อืมอืม
อืม
อืม
โทรนัดเลยแต่ถ้าเจอแบบนัดแล้วมาไม่มานั่นก็
อีกเรื่องหนึ่ง
แก้ปัญหากันเอา อืม
<laughs> เออไว้ยมันง่ายดีไว้ยอ่ะ
เดี๋ยวพูดต่อเขาตรงเลยก็ได้พี่
อ่า
ว่างไหมไม่ว่างเดี๋ยวผมไปเอง
อ่าก็แค่แค่นั้นเองอ่าอ่าอ่าจบ
อ่าอย่างเงี้ยดีใช่คือบางทีเราลูกค้า
อืม
เราเราเป็นคนทำรถเนอะทำให้ลูกค้าเราเกรงใจเขาอยู่แล้วเพราะเขาให้เงินเรา
อืมอ่าใช่ใช่
บางทีเราอาจจะต้องตบหลักรับคำได้พี่ได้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 แต่บางทีตัวเราเองรู้อยู่แก่ใจว่า
อ่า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 
บางทีเราอาจจะไม่ทัน
อ่า
อย่างทำรถแข่งเนี่ยชัดเจนว่า
อืม
มีรถพังมาสามคันอ่ะบางทีเรา
อืม
เราวิ่งไปแก้ที่นี่ที่นี่ไม่ได้
อ่ามันแก้ไม่ทันอืม
ก็กลายเป็นว่า พี่รบกวนทุกคันเลยมาที่อู่ผม
เออจบไป
แล้วเดี๋ยวผมส่งรถให้ตอนเช้า
อืม เราก็ปั้มมันไปอ่ายันยันเช้าอ่ะ
ใช่พี่ แต่ก็ ก็อยู่ที่ว่าถ้าพี่ศรัทธากับที่ไหนที่นั้น
อืม อืม อืมอืม
พี่ก็ไปผมรู้แต่ถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่สบายใจพี่ก็อาจจะไม่ส่งรถไป
เออใช่ อืมอืมอืม
ก็ตรงนั้นแหละดุลพินิจบุคคล
เออกับคำว่าศรัทธานะใช่เออยังใช้ได้อยู่
ใช่พี่ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันสุดท้ายมันบอกว่า
อืม
พี่ยังไงพี่ทำให้พี่ทำให้รถเราวิ่งได้พรุ่งนี้ยังก็ต้องวิ่งได้
อืม อืม
วิ่งวิ่งดีไม่ดีไม่รู้คืออัตราการรถแต่ว่าต้องวิ่งวิ่งได้อ่าอ่าคือวิ่งได้
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
อืม
ยังไงมันก็ไปได้แหละแต่แต่มันเป็นไปแค่ไหนยังไงมันขึ้นอยู่กับเราเวลา
ใช่ ใช่ เวลา
อ่าอ่าเวลาน้อยมันก็
หรือทุนทรัพย์ที่เราจะไปถมหรือว่าจะไปลงมันด้วย
อืม
ว่าคุ้มค่าไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าแต่เรื่องพวกเนี้ยเราต้องคุยกันคุยกันก่อนอยู่แล้วส่วนใหญ่
อืมอืมอืมแต่แต่คนเล่นรถส่วนใหญ่เรื่องทุนทรัพย์นี่เข้าใจอยู่แล้วล่ะว่าว่ามัน
ว่าว่าว่ามันใช้เยอะ
ยังไงใช่ใช่
อืมมันก็จะมีว่ามันไม่ไหวว่ะพี่
ใช่ เออ อ่าเออเออมัน
เอาเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมพี่
ใช่ใช่อันนั้นเข้าใจได้เข้าใจได้อ่าอันนั้นอันนั้นเกิดขึ้นกับพวกเราบ่อยอยู่แล้วล่ะ
<laughs> อืม แต่มันคือส่วนใหญ่มันเกิดจากการคุยมากกว่า
อืมอืม
บางทีไม่ต้องเกรงใจเจอคนเรื่องไหนบางทีเขาหน้าโหดๆเขาหน้าไม่ยิ้มอะไรเงี้ยบางทีเขาต้องมีเรื่องต้องคิด
อืม อืมอืมอืมเออเนอะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง
อืม แต่ถ้าเขาแสดงอาการก็เราก็นิ่งๆแป๊บนึง
ใช่ใช่ปล่อยเขาปล่อยเขาอ่าปล่อยเขาไม่มีอะไรหรอกจริงไม่มีอะไรยิ่งคนนี้ยิ่งไม่มีอะไรอย่าเลย
แต่เขาก็ อืม
เดินยิ้มไปวันๆนะอ่าอ่า
เดินหาเสียงประจำอ่ะพี่
อ่าเดินหาเสียงอ่าถือคอมเนี่ยปล่อยคอมแบตจะหมด
อืม
อ่าเราเราโอเคยังเราต้องดับเครื่องยัง
ดับพี่
ดับดับนะ
เราไปลองสตาร์ทพี่
ดับรอดับลองสตาร์ทอีกทีนะฮะ โอเคไหม
ได้พี่
โอเคนะ
ใกล้ๆเดิม
อ่านี่หน้าตาของกล่องครับหน้าตาของกล่อง ครับ อืม